ผมจะตายผมจะตายผมจะตายผมจะต้องหายาแล้วผมก็ต้องรีบออกไปจากตรงนี้เพราะมันเป็นวงฟ้า เฮ้ยบอลลูนมาส่งว่ะสวยเฮ้ยชุบได้เฉย
ตอนนี้
ขอยาขอยาขอยาเฮ้ยฮะ ฮะบอลลูนฮะ ฮะ
อะไรเกิดอะไรขึ้น
เอียง
นี่อย่าง
มึงมาส่งเอียงว่ามีเอียงเดี๋ยว
มันมีอย่างมาเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้าเมื่อกี้กูเห็นกล่องหล่นต่อหน้าต่อตาเลยนะแบ็คแต่ของไม่มีเอ้า <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
พี่เลือดพี่ไม่มีนะไม่มียาว
ไอ้เหี้ยไม่มียาพี่กะจะมาเอากับบอลลูนไงมันไม่มีไอ้เหี้ย
อะไรกันครับนี่
กูละงง
พี่วินพี่วินเอายาป้ามีสอง
เออเอาหน่อยเอาหน่อยเหี้ยแม่งหวังพึ่งบอลลูนไม่ได้เลยเหี้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้สัส
โอเคโอเคเอามาก็ได้
สดชื่น โอเคปั๊มยา พันเนี่ยโดนยิงที่หัวแต่พันที่แขนดีมาก
เออน่า
เอาเถอะนะเกมนะ <laughs> เกมก็คือเกมนะจะให้มันสมจริงไปสมดก็นู่นอ่ะต้องไปเล่นเองนั่นแหละเอาพวกกูไปโยนลงป่าไปแล้วไปเอาชีวิตรอดไปแบบปะเดี๋ยวกูจะพามึงแบบแกล้งพามึงรถคว่ำลงป่าอะไรเงี้ยข้าง
ไม่ใช่เกมโทรศัพท์บ้าละ <laughs>
<laughs> แล้วก็โอ้
สมจริงสมจริง
ถึงเวลาเราเอาชีวิตรอดแล้วอะไรเงี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยทะลุดินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเมื่อกี้ครับไอ้ที่ผมยิงอ่ะมันเป็นกล่องเลยมันเป็นกล่องที่เห็นชัดเจนเลยแบบแตกแปะหายเลย <laughs> วู้วู้ฮู้วู้ฮู้ โอ้โหเหงาเลยวันนี้ไอ้เหี้ย
ปากบวมเป็นเหตุสังเกตได้
ไอ้เหี้ยหมอน่ารักเป็นเหตุไอ้เหี้ย
คุยไปคุยมานี่ครับซี่นี้นะครับเจ็บนิดนึงนะคะครับผมครับผมวุด
โล่งเลยไข่หายเอาไปมาเทคดูไข่ไข่หายโดนตอน
เอ้ยอันนี้อาจจะ อัดคลิปดึกๆนะเว้ยไอ้เหี้ยกูไปถอนฟันมาไอ้สัตว์
เว้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแบบฟันร่วงว่ะ
มา เอ้ยเดี๋ยวก่อนมาครับก่อนมาครับก่อน
เอ๊ะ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 ครับเอ้ยโอ้ยเอาเนี่ย
<laughs> มึงอยากคลิปได้ไหมเนี่ยไอ้สัตว์
ผมเนี่ย นั่นน่ะสิผมจะให้พี่พูด
หรือ โอ้โห คือตอนนี้แบ็คคือถอนฟันมานะครับผมโดนวัยรุ่นหน้าปากซอยถอนมา
มันถอนไม่หมดปากมันถอนได้ผมแค่ซี่เดียวเองไม่เท่าไหร่หรอก
เย้เดี๋ยววะกูว่าล้มกูว่าตอนนี้คือล้มมอเตอร์ไซค์ล้มแทน คือแบบขี่ไปเอ้ยเฮ้ยโดนเขา <laughs> ไม่ใช่เราไม่
หมอน่ารักเป็นเหตุฉันพูดได้คล่อง
<laughs> ไอ้พูดก็คล่องดิ1 2 3 4 5 6
1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6
<laughs> ช้าอ่ะมันไม่ช้าอ่ะ
ชัดดีชัด แต่ว่าได้ไว้ชัด
<laughs> ไอ้รุ่นดัดฟันก็อย่างนี้นะครับ
อีกตัวนึงอีกตัวนึง
ไปเด้อ
สอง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 ตัวสองตัวมันได้พี่ว่าถึงขนาดดังชั่วกูเคยพูดละ
อะไรวะ <laughs> ฟังไม่รู้จริงๆเมื่อกี้สองตัวโอเคสองตัวนวลอนงน้ำมันขึ้นขึ้นลงลงใจปะกงไปเรื่อยแล้วกูเฮ้ยเห็นละ โป๊ะแตกแตกเลยนะ
ไปยิงแบบไฮไลท์ไปพี่ไฮไลท์ฮะ
โอ้กูตายวง
อ๋อยิงแบบไฮไลท์อะนะได้
กูตายวงกูตายวง
เอา <laughs> ปล่อยมันไปไอ้นั่นมันตัวสนใจมันหรอก <laughs> เดี๋ยวเอาเป็นไอ้เมิร์ฟก่อนแล้วกันดวล1-1ไปตัวสุดท้ายแล้วก็ให้ออมปล่อยนะถ้าเห็นอะเริ่มเลยดันเข้าเลยมีใครอีก1-1ไหมครับก็เหลือให้คนสุดท้ายแบบนี้แล้วกันนะ โอ้โหเหี้ยนี่เป็นรอยฟันเลย <laughs> เอาละครับเดี๋ยววันนี้ทางด้านของเมอร์นะครับก็ดึงหัวแตกโอ้โหอัดตัว <laughs> อยากโดนแบกแรงบ้างว่ะแบบคอนเทนต์พาพี่วินขึ้นแกนอะไรเงี้ยมีใครใจดีว่ะในวงการเนี้ย <laughs> เอารหัสพี่ไปขึ้นแกนให้อะไรเงี้ยแล้วมาเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย
ผมเองพี่ผมเอง
ไปทำดิไปทำดิแล้วก็อัดยาวๆไปเลย
ผมไม่อยู่คนเดียวแล้วที่มีรหัสอยู่
นะ ไม่พี่รหัสพี่หายไปเลย
โอ้ยเหี้ย
เออขายรหัสน่าจะดีกว่านะ
มัน <laughs> ไอ้เหี้ยไม่น่าไว้ใจแล้วไอ้เหี้ยตอนเนี้ย <laughs> เริ่มไม่น่าไว้ใจแล้วเริ่มไม่ใช่แล้ว
ก็ให้ออมมันทันกับผม
โอ้ยนานนะ
ไม่นานพี่ผมเล่นทั้งคืน
10 วันอะไรเงี้ย
ไม่ต้องหรอก
<laughs> ว่ามันคงวิวัฒนาการเป็นหมีแพนด้าแน่เลย
ไม่มีกระเป๋า
<laughs> พี่มีเหรียญหนึ่งอ่ะมึงมีเหรียญปะล่ะมาแลกเอาดิ
อยากได้ก็ไปหาสิ
นี่เนี่ยพี่มี3 เหรียญนะแลกไว้ให้ที่ตู้เนี่ย
อ๋อขอบคุณครับ
<laughs> นายบอกได้ก็หาเอาสิ
นั่นไปตู้นู่นเหรอ
นี่ตู้นี้ โอ้ยมันเก็บอัตโนมัติอ่ะมันเปลี่ยนไม่ได้ เอ้าค่าขั้ว เฮ้ยแม่งเอ้ยเอสเดโกอยากได้เหรียญจังเลยอัปเกรดปืนเดี๋ยวผมจะลองทำเสียงหวานๆดูนะคอร์เรนตี้จะแบบเข้าใจผิดว่าผมเป็นผู้หญิงแล้วเอาของให้นี่
อ๋อ เฮ้ยทุกคนอย่าเพิ่งอ้วก
คือ <laughs> ยังไม่พูดไอ้เหี้ย
เก็บอ้วกไว้ เอายังเหรอ
ทุกคนคะของเรียนนะคะ <laughs> นี่ไงเดี๋ยวมันหลงกลกูแล้วเนี่ยไอ้ออมอ่ะ
ไอ้ออมมันชอบพี่อยู่ไงมันชอบพี่อยู่พี่ไม่รู้เหรอ
<laughs> กูได้เหรียญนะเนี่ยโอ้โห
มันแอบชอบพี่อยู่นะ
ย่ามารยากูมันใช้ได้จริงๆเลยวะอ๋อมึงคือพี่ก็ล้อเล่นมึงคิดไปเรื่อยนะอย่าไปคิดมั่วส่วนนะ
ไอ้ออมมันแอบชอบพี่อยู่ มันแอบชอบพี่อยู่ มันคิดจริงไงเนี่ยมันคิดจริงมันเคยมาบอกผมอยู่
อนาคตยังอีกไกลนะอย่าเพิ่งมาจบที่พี่เลย
มันบอกว่าอยากจบด้วยพี่
โอ้ยเหี้ย
มันบอกเงี้ย
ไอสัตว์
โอ้ไม่เอาละ
โคตรเหี้ยเลย
มันบอกว่าพี่เป็นคนที่ดีที่สุดที่ผมเคยเจอมามันบอกเงี้ย
โอ้โห สุดยอด กูว่าไม่ใช่แล้วล่ะมึงนั่นแหละตอนเนี้ยคือมึงพูดคนเดียวแล้วตอนเนี้ย
ไอออมอะ ไอออมไงไอออมไงไอออมรู้เลยไว้ผมมีเติ้ลอยู่แล้ว
ไอสัตว์ ไอ้ย่า
ที่พี่แม็กพูดมาสร้างหนังได้เรื่องหนึ่งอะ
ได้เรื่องหนึ่งที่ฮักเจ้าให้ได้หลายกว่านี้10 ปี20 ปี กินแกงจืดกันบ่
ออมชุบได้ชุบได้ออม
มีแล้วเด้อ
บ่มีสิทธิ์สวง
บ่มียา
บ่มีหยังเล
บ่มียากูจะตาย
ยบ่มีหยังเลยบ่มีหยังเลย
กูจะตาย มาน่ารอดดักสู้ <laughs> รอดบ่ซอยได้บ่นี้บ่ได้บ่ได้ดัก
เพราะว่าตอนเช้ามันไม่ค่อยหิวเข้าใจปะ
บาเรต พี่ได้บาเรตพี่เป็นมนุษย์ถังมนุษย์ถังมาแน่
ตอนเช้า
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยตกที่สูงเนียนเลยตัวนี้เนียนเลยเหมือนกันเปียบไม่ใครอยากใส่ถังเล่นไหม เอ้ยครบทีมเลยเนี่ยอีกอันนึงเนี่ยใครถังแตกก่อนโดนส้นตีน
อะไรวะเนี่ย
<laughs> กิจกรรมใหม่โอเคปะ <laughs> ฟันหลุดอะไรเงี้ย
หลุดไปแล้ว
นี่ถังใครใส่ถังแล้วเนี่ย รายงานตัวหน่อยว้าวดูถังไอ้เหี้ย ไอ้แบ็คก็มีคนเดียวไอ้เหี้ยไล่มันออกอยู่ฝูงพวกเราคือแก๊งถัง
ไปไปไปตีนไป เฮ้ยพี่
<laughs> ไอ้เหี้ยเห็นโคตรเด่นเลยตรงเนี้ยไม่มีอะไรเล่นกับเขาเดี๋ยวมึงไอ้แบ็คเหงาไปดิ
นี่ไงบ้านเขียวบ้านเขียวมีคนชุบ
เหงาไปดิเหงาไปดิหาทางให้แบ็คเล่นหน่อยได้ปะ
ถึงเอามาก็ไม่ใส่
<laughs> เฮ้ยตามคอนเซปต์ไหม
เอ้ยไม่ใส่
<laughs> โอ้นี่เจอแล้วเจอแล้ว
ผมใส่แล้วมองไม่เห็นเลยพี่ผมถอดกันดิ
เอ้ยเห็นข้ออ้างคือเปล่าเนี่ยเรื่องแกนเขามาเห็นบ่นเลยมึงบ่นอยู่คนเดียวไอ้ออม
สามตัวนะตรงนี้สามตัวนะ
ไปเอามาใส่ด้วยนะไปเอามาใส่ด้วยนะ
สามตัวนะตรงนี้
ไม่งั้นจะเฉียดหัวแก้วจะแก๊ง
มานี่ก่อน
<laughs> หลบเลโซนของเรา ดูมึงจะท้าทายพระเจ้ามั้ยล่ะ
เราทำไมไร้สาระ
ไอ้แค่เลโซนนี่กูนอนเลยกูนอนรอเลยเนี่ยน่ะไอ้พวกป๊อตออกจากแก๊งกูไป <laughs> มึงรู้ไหมพวกพี่ผ่านอะไรกันมามึงจะรู้มึงจะร้อนบอกเลยปกติเขามีแต่หนาวตอนนี้ร้อน
ธาตุแดดมา ธาตุแดด
เลโซนแบบบึ้มเลยหัวเลยร้อนเลยอะ อ้าวไป <laughs> กูจะถึงอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยจะถึงจะแล้ว
<laughs> วายเรื่องร้ายๆที่ใจต้องเจอ นี่คือหลุมหลบภัย ไปใส่อ๋อพี่เจอแล้วพี่เจอแล้วเป๊ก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 อ้าวมึงวิ่งออกมาทำไมเป๊ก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 ปักอ้าวตายน่ะ ราชาบัก <laughs> มึงโดนราชาบักเก็บปักตายน่ะ
โอ้ พี่ตาล่าเอ๊ะเดบิวกันนั่นอีกแล้วขา
ปัก ปั๊บ
โอ้พี่เด็ดตาล่าดีที่สุด
แบบมึงจำบั๊กอันนั้นได้ปะบั๊กที่เราแบบให้พี่ตังแบบแอบในบ้านแล้วก็เราก็เอารถไปชนอะ
อ่า
อุ้ยเฮีย ไอ้สัตว์ไอ้สะดุ้งเลยเฮีย
เนี่ยมึงดูหลักฐานเดี๋ยวกูทำอะไรเนี่ยกับศพข้างในอะ
โอเคก็ว่าอยู่รถแม่งมาจอดอะไรตรงนี้
<laughs> กูจัดไปแล้วหนึ่งเว้ย เอ้ยเอ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยวิ่งเลย กูคิดอยู่ในใจว่ามึงต้องที่สุดท้ายแน่ๆเมื่อกี้
เห็นอะไรแม่ง
แม่งเอ้ย
ก็โดดไปก็โดดผ่านมาเลยอะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เป็นไงโดนเองต้องบ้างเป็นไงบ้างฮะเราอะ
ต้องที่สุดท้ายแล้วไม่ใช่เหรอวะมึงเนี่ยเฮ้ย
โดนเองต้องบ้าง
ทำไมกูต้องที่โหลได้รอบเนี้ย ใครไปเล่นต่อก็โชคดีแล้วกันนะ
จะไปชิว ไปสร้างบ้านไหมครับด้วยกับพวกนี้ไม่เล่นแล้วฟีฟาย เฮ้ยเมื่อวานผมเรียนรู้การตัดต่ออะไรมาเยอะเลยพี่เรียนรู้จากฝรั่ง
เยสเอาว่ะ
ผมนอนตีสี่อ่ะ
ขาวปะเป็นไงสวดทรงองค์เอว
พู
อร่อยไหม
ดกับพี่นี่ไม่ต้องสาระก็ได้ใช่ไหม
ไม่ต้องมีสาระหรอกช่วย
อร่อยไหม
ไม่กี่ไหมออม
รวยช่วยวัวรวยวัวไม่รอดแล้วช่วยวัวรวย
ในหอ
ทันปะทันปะมีใครชุบได้ปะเฮ้ยเอาวะเอาวะ
หอคอยมีตัวพี่หอคอย
โอ้เย่วิ่งดีวิ่งดีกูรอทำไมเนี่ยกูมานั่งแช่วงเพื่อไร้ประโยชน์สุดๆเลย นั่งแช่วงเฉยเลยกูเนี่ยมันมีคนอยู่ตรงนี้เห็นไหม อยู่กับพี่ตรง market ยิงไม่โดนเบ้าไปหนึ่งท
ก็มียีาสักอันเล
ปัก ปัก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 
ย
ดาวหนึ่ง
ขอยาเนี่ยได้บ่
แตรก มันมียาคือกันแต่ว่าพี่โหดเกินเลยดิ วงก็ยัง
ยาผมหมดแล้วนะ
ก็ต้องบอกว่าวงยังเอาพี่ไม่ลงอ่ะมึงก็คิดดูเอาช่วยรวยช่วยวัวรวยวัวไม่รอดแล้วช่วยวัวรวยอู้อยู่ไม่ได้
มันอยู่ไหนออม
แถวนี้แม่งเถื่อนไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
บนบ้านกลางบนบ้านกลางตรงตู้แรกตรงตู้แรกของ บนบ้านกลางตรงตู้แรกของมีตัว
สวัสดีครับ
เฮ้ยสลิมสลิมไอ้เหี้ยนี่สลิม กูเจอสลิมกูเจอสลิม เออกูช่วยได้กูสลิมยิงกู <laughs> ซื้อเหลืองแม่งซื้อเหลืองมาไอ้เหี้ย
ย่านสลิมไอ้สัส